เราเดินดูอะไรริมทะเล หอยแมงภู่นั่นนะ น้ำลงค่ะ น้ำลง Come on. น้ำลงหอยแมงภู่เต็ม หอยแมงภู่ นี่น้ำลง อันนั้นก็หอยแมงภู่ เห็นหรือเปล่าเนาะ บันทึกมันกลับกล้องไม่ได้ เดินไปดูเรือข้างใน แดดก็ร้อนอยู่ หอยแมงภู่ก็หอยนางรมก็มีนะ หอยนางรมก็มี มีคนนอนในเรืออยู่ ทางนี้มีแต่คลับเรือยอชต์เรืออะไร แล้วก็เวลาจัดงานรำลึกคนตายอย่างเงี้ย เขาก็จะมาจ้างผับจัดนะ จ้างจ่ายค่าสถานที่นะ อันนี้เป็นผับเป็นอะไรหมดเลยนะ เป็นเรือใหญ่เข้า เนี่ยขนตู้คอนเทนเนอร์ ลำละ 4,000 ตู้นู่นนะ ไม่ใช่ว่าน้อยๆนะ 4,000 ตู้นั่นน่ะ นู่นน่ะ เข้าสองสามสี่ห้า big ship เลยเนี่ย Evergreen big ship เลย big ใหญ่ เขาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวไง รอบนี้เลยนะ มันเป็นเกาะ เป็นรอบหมู่บ้านเลย เป็นเกาะ ก็จะเป็นเดินได้รอบ แล้วก็มีเป็นที่น้ำทะเลล้อมรอบ ทางฝั่งเราอะ ทางนั้น ตอนนี้คนก็เต็มแล้ว คนไปเล่นทะเล ทางนี้มันเล่นไม่ได้ มันเรือ มันน้ำมันอะไรนี่ไง สวยงามนะ เมลเบิร์น ส่วนตัวเราดูดิเรือมันโคลงเคง เราเลยเวียนหัวเรือ เราแพ้เรือแพ้คลื่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ถ้าจะลงนี่ต้องกินยาแก้แพ้อย่างเดียว พุ่นคลับเขา ทางเรือที่เราขึ้นไปฝั่งนี้ สวยงาม เขาขุดเข้ามานะ ไม่ใช่ว่า เนี่ยเขาขุดให้เรือใหญ่เข้ามานะ ไม่ใช่ว่ามันลึกตามธรรมชาตินะเขาขุด